เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
หยุดก่อนครับ ใครที่คิดจะถอยรถใหม่ หรือควักเงินก้อนโตลงทุนในวันนี้ ขอให้ฟังคลิปนี้ให้จบก่อน เพราะวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ มีสัญญาณเตือนภัยที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับวันแรม เก้า ค่ำเดือนหนึ่ง ปีมะเส็ง จุลศักราช หนึ่งสามแปดเจ็ด ภาพรวมวันนี้บอกเลยว่า นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวจะดีที่สุดครับ เพราะเป็นวันที่ห้ามประกอบการมงคล และห้ามถอยรถใหม่เด็ดขาดครับ มาเช็คกราฟชีวิตกันทีละเรื่องครับ การงาน งานเก่าที่ค้างคา วันนี้ดูเหมือนจะไม่ขยับครับ อาจถูกดองงาน หรือผู้ใหญ่กำลังเพ่งเล็งจับผิดคุณอยู่ เอกสารสัญญาต้องตรวจให้ดี ห้ามพลาดแม้แต่จุดเดียว และที่สำคัญ ห้ามขยายกิจการวันนี้ ประคองตัวไปก่อนครับ การเงิน กระเป๋ารั่วครับ มีเกณฑ์เสียเงินก้อนโตเพื่อแก้ปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อ ระวังถูกเอาเปรียบ หรือถูกโกงได้ง่าย ๆ ความรัก ความสัมพันธ์เปราะบางมาก แค่เรื่องเล็กน้อยก็อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ คนโสดต้องระวังเป็นพิเศษ อาจไปรักคนที่พ่อแม่เขาหวง หรือแย่กว่านั้น คือถูกหลอกให้รักแล้วจากไปครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เรามาแก้เคล็ดกันดีกว่า ใครอยากรอด วันนี้ให้ใส่เสื้อสีส้ม แดง หรือชมพู ดึงดูดพลังงานบวก ส่วนสีที่ต้องหนีให้ไกล คือน้ำเงินและดำครับ ใครจะไปเจรจาค้าขาย หันหน้าไปทางทิศตะวันตก หรือทิศใต้ รับทรัพย์แน่นอน มาถึงไฮไลท์สำคัญ ใครรุ่งใครร่วง เช็คปีเกิดกันครับ วันนี้เป็นวันมะเส็งธาตุไฟ เต่งจี คนดวงดีสุดๆ คือคนเกิดปีวอก ปีฉลู และปีระกา ยินดีด้วยครับ แต่สามปีนักษัตรที่ต้องระวังตัวสูงสุด ฟังให้ดีครับ หนึ่ง ปีกุน เลี่ยงเดินทางไกล ระวังอุบัติเหตุและสุขภาพ วันนี้ใจร้อนไม่ได้เลยครับ สอง ปีขาล ระวังถูกหักหลัง เพื่อนร่วมงานแทงข้างหลัง หรือมีคดีความจากการทำงาน สาม ปีมะเส็ง วันนี้เครียดหนัก คิดมากจนไมเกรนขึ้น ปล่อยวางบ้างนะครับ แถมท้ายสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกกลอดวันนี้ เกิดช่วงเช้า โตไปรับราชการ มั่นคง เกิดกลางวัน เป็นนักธุรกิจ นักสู้ ค้าขายเก่ง เกิดช่วงดึก เป็นนักการทูต ปรับตัวเก่งครับ ฟังคำทำนายแล้ว วันนี้คุณเกิดปีนักษัตรอะไร แล้ววางแผนจะทำอะไรในวันนี้ คอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยนะครับ ผมรออ่านอยู่ ถ้าไม่อยากพลาดการเตือนภัยดวงชะตาแม่นๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง